คำเตือน คลิปนี้ผมใช้ iPad เป็นอุปกรณ์ในการวาด แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มี iPad ก็สามารถประยุกต์นำวิธีการวาดจากคลิปนี้ไปวาดลงบนกระดาษหรือวัสดุอื่นๆได้เลยนะครับผม อย่าปล่อยให้ข้อจำกัดมาเป็นอุปสรรคกีดขวางความฝันของเรานะครับผม สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Giant Smile Channel ครับ และตอนนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 นะครับ ในโครงการนักวาดสอนน้องของช่อง Giant Smile และตอนนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะครับผม ถ้าใครยังไม่ติดตามก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะ และข่าวดีนะครับก็คือในช่วงท้ายๆโครงการเราจะมีการจัดประกวดวาดรูปกันด้วย และที่ยิ่งดีไปกว่านั้นนะครับก็คือเราได้รับการสนับสนุนของรางวัลจากบริษัทซากุระโปรดักต์ไทยแลนด์ ต้องขอบคุณพี่ๆเขามากๆเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับช่อง Giant Smile ของเราก็เหมา ตัวการ์ตูนในเรื่องรามเกียรติ์ และวันนี้เราก็มาวาดสัตว์ตัวที่ 2 ในเรื่องรามเกียรติ์กันดีกว่า และวันนี้เราจะมาวาดพญาครุฑกันครับผม ลุย เริ่มจากเส้นแนวนอนนะครับ 1 เส้น ลากลงมาโค้งๆ เป็นคาง 2 ด้าน ใส่ตากลมๆเข้าไป อย่าไปซีเรียส ใส่ปากเป็นสี่เหลี่ยมเข้าไปครับผม เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเนาะ รู้สึกเบี้ยวๆ ขอแก้นิดนึง ต่อไป ใส่ชฎาเขาเข้าไปนะครับผม ฟึบ 1 ชั้น อีก 1 ชั้นบางๆ แล้วก็แหลมๆ อีก 1 ชั้นครับผม ต่อไปใส่หูแหลมๆเข้าไป เยี่ยงนี้ครับผม ลากเส้นโค้งลงมาเป็นลำตัวแล้วก็ขาสองข้างเลย ใส่จงกระเบนให้เขาหน่อย ประมาณนี้ ประมาณนี้ แป๊บเดียวก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม ใส่มือเข้าไปดีไหมนะ ใส่ขาลงมานะครับ อารมณ์คล้ายๆขาไก่ <laughs> ขาไก่กับขานกจะคล้ายๆกันเนาะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปซีเรียส ใส่ปีกครับผม เส้นโค้งซ้อนๆกันเข้าไปเลย สองด้านนะครับผม ได้ทั้งตัวทั้งปีกแล้ว รู้สึกแขนเขาแปลกๆ ขอลบและแก้หน่อยละกัน อึบ ขอแก้เป็นใส่เครื่องประดับตรงคอเขาก่อนนะครับผม รู้สึกไม่มั่นใจเรื่องแขน <laughs> แล้วลากแขนลงมา ประมาณนี้เลยแล้วกัน เพราะตะกี้แขนเขาสั้นไปหน่อย มันจะทับขอบจงกระเบนใช่ไหม เราก็ลบเส้นไปเลยครับผม อย่าไปซีเรียส อย่าเผลอไปลบแขนซะล่ะ ประมาณนี้ <laughs> ได้เป็นรูปเป็นร่างเป็นตัวแล้วนะ ไวปะล่ะครับ ต่อไป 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 เดี๋ยวพี่ขอเพิ่มน้ำหนักเส้นรอบนอกนะครับผม ให้มันหนาขึ้นสักนิดนึง มา ลุยกันเลยครับผม ไป มา ต่อไปนะครับก็ลงสีกัน เริ่มจากสีพวกผิวหนังลำตัวของเขาก่อน จะบอกว่าผิวหนังก็ไม่เชิงเนาะ เพราะเป็นสีขนซะมากกว่า สำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้จักพญาครุฑนะครับ พญาครุฑเขาก็จะเป็นพี่น้องกับพญานาคที่พี่วาดเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผม เขาจะเป็นพี่น้องคนละแม่กัน เขามีพ่อคนเดียวกันชื่อฤาษีกัสยปะมุนี นะ ส่วนแม่ของพญาครุฑเนี่ยชื่อนางวินตรา แม่ของพญานาคชื่อนางกัตรู ซึ่งตามคติไทยนะครับเมียสองต้องห้าม ก็อารมณ์เหมือนละครช่อง7นะครับ ก็จะมีเรื่องบาดหมางทะเลาะกัน เป็นเรื่องเป็นราว มีการพนันนู่นนี่นั่นกันเรื่องยาวๆ แต่สนุกนะครับ สนุก น้องๆคนไหนสนใจก็ลองไปหาใน YouTube นะ มีเล่ากันไว้หลายช่องเลย และในประเทศไทยนะครับ เราก็จะเห็นครุฑตามเอกสารราชการ ตามสถานที่ราชการเนาะ เพราะมันมีคติพราหมณ์อยู่ครับ มีความเชื่อว่ากษัตริย์จะเป็นอวตารของพระนารายณ์ และครุฑเขาก็จะเป็นพาหนะของพระนารายณ์ ครุฑเนี่ยก็เลยจะไปปรากฏอยู่ตามสถานที่ต่างๆ พวกจำพวกรถขบวนเสด็จ เอกสารราชการ ตึกราชการ บัลลังก์ หรือที่นั่งขององค์กษัตริย์นะครับผมก็จะมีสัญลักษณ์ครุฑปรากฏอยู่ ยังไงถ้าน้องๆได้มีโอกาสไปเห็นก็ลองสังเกตดูนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ครุฑน้อยของเราหวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณบริษัทซากุระโปรดักต์ไทยแลนด์ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับโครงการนักวาดสอนน้องของเรา และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Giant Smile ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ